นี่เจ้าคอย นายรู้ไหมว่าตอนนี้มีเพื่อนใหม่ย้ายเข้ามาแล้วนะ นายรู้สึกยังไงบ้างอะที่เมืองเรามีเพื่อนใหม่ย้ายเข้ามา ก็ดีแหละ แล้วนายเป็นไรเหรอคอย ก็ดูจะสิ ก็ถามไงว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรหรอกนะ ฉันก็แค่ไปเตะรถน่ะ เพราะว่ามันไส้ ขาก็เลยหัก ต้องตัดขาทิ้งใส่ขาเทียม ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ เนี่ย ดูขาเทียมนั่นสิ ยังเปื้อนเลือดใครมาอยู่เลย ใช่แล้วครับ ไปหาเพื่อนใหม่กันเถอะไปไปแล้วไปแล้ว โอ้ตัวนี้นายคือเพื่อนใหม่ที่ย้ายมาใช่ไหม อ๋อ ใช่แล้วล่ะ แล้วนายเห็นฉันได้ไงอ่ะ นายใส่ผ้าปิดตาอยู่ไม่เลย อ่า ผ้านี้มันใส่มองทะลุได้น่ะ What ถอยหลัง อ้าฉันเออไอ้นี่มันทำร้ายคนพิการ เอาโทษทีคอย นี่นิสัยไม่ดีนะ เอ้ย แล้วแกต่อยหลังทำไม ก็เอาคืนไง เออ ช่างเถอะนะ เดี๋ยวฉันจะนำเสนอของนะ ที่ฉันมาจากเมืองฉัน ว่านายมีชื่อไหม ชื่อฉันเหรอ เออ ไม่รู้สิ ฉันก็ไม่มีชื่อนะ แต่ฉันมีสายพันธุ์แอปเปิลพวกนายก็เรียกฉันว่าแอปเปิลไปก่อนก็ได้นะ โอเคได้แอปเปิล นี่เดี๋ยวฉันจะนำเสนอของของฉันนะ นี่คือปืน โปโต้กันนะ โปโต้กันเลย ใช่นะ นี่คือปืนของสายพันธุ์ฉันเองแล้วนะ เดี๋ยวยิงให้ดูนะ โอ้โห เป็นไงล่ะนะ โคตรเฟี้ยวเฮ้ยนี่นาย ไปทดลองให้หน่อยดิ ทดลองอะไรแล้วเฮ้ยไปเถอะ ให้ทดลองอะไรแล้ว เออกิเตะกิเตะหัวคนพิการ โอ้ยนี่แกจะกระทืบคนพิการด้วย ไปแล้ว เออใจเย็นนะคุณใจเย็น เออไหนเหรอ ให้ทดลองเลย โอเคจัดเลยใช่ไหม จัดเลยจัดเลยฮะทดลองอะไรวะฮะ นี่ไงโอ้อะไอ้ชั่วไอ้ดีทำไม เพื่อก็เพื่อนคุณบอกให้ทดลองได้ ถ้าใครให้มาทดลองกับฉัน ไม่ต้องห่วงนะ ตอนเนี้ยเรา มันจะมียาตัวหนึ่งนำเข้ามานะ มันคือยาอะไรเหรอคุณลองฉีดดูสินะ อุ้ยอื้อหือดีดขึ้นมาทันทีรีบยาเลยกัน มันคือยาฮิวนี่ไงนะ มันจะต่างจากยาตัวเดิมของพวกคุณนะนะ เพราะยาตัวนั้นนะนะ มันจะทำให้คุณนะฟื้นฟูทุกอย่างแล้วก็ทุกอย่างนะ แต่ว่ายาตัวนี้มันทำให้คุณมีชีวิตอีกครั้งนะ แต่มันจะไม่รักษาบาดแผลนะ แต่เริ่มก็ไปหลายแล้วนะ โอเค เข้าใจแล้ว มา โอเคนะ เดี๋ยวเราจะ นี่เลยนะ ฉันจะให้ดูของใหม่นะ นี่คือแอปเปิลไงนะ นี่นะ อุ้ย แล้วฉันผิดอะไรเนี่ย ส่วนนี้คือกล่องชานะ นี่นะฉันให้ดูกล่องชานะ เอือ อ้าว ให้เรามาทำอะไรที่นี่ล่ะครับ มันเป็นสวนสนุกที่เพิ่งเปิดใหม่น่ะ ฉันอยากให้พวกนายลองเล่นดูนะ เออเหรอครับ ใช่ไปเลย โอเคครับ แล้วมันเล่นยังไงเหรอครับ ก็เล่นอย่างนี้เลย ว้า ว้า อู้ วี เอาเฮ้ย แล้วผมไปไหนแล้วนั่น โอ้โหกระเด็นเลย อ่าฮืออ่าฮือ เฮืออู้เอืออาฮือ แล้วเจ้าแอปเปิลมันหายไปไหนแล้วล่ะ แอปเปิลเออแอปเปิลหาย มันกระเด็นติดเพดานไปหรือไง เอาแอปเปิลหาย เอาเจ้าแอปเปิลมันหายไปไหนเนี่ย โอ้โหเหลือแค่เศษซาก โอ้โหนี่ไงแอปเปิล เออ นี่มันเครื่องเล่นอะไรดี โอเค โอเค ฉันจะพอตั้งสติแล้ว เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น รู้ตัวว่าโดนผลักแล้วหลังจากนั้นก็มีอะไรกระ กระเด็นมาตบหน้าเรา มันคืออะไร โอ้สิ่งนี้ไงเหือโห เออโอ้ย เจ็บจริงๆ โอ้ยโอเค ตั้งสติใหม่นะ โอเค ตั้งสติใหม่นะ เมื่อกี้มันเอือ อ่าเอือ เละเป็นขี้ ไม่เหลือซากเครื่องเล่นวันอะไรเนี่ย งั้นฉันไปเล่นต่อแล้วบ๊ายบาย วี อุ้ย เอา นี่เจ้าควายไปไหนอ่ะให้ฉันไปดูดีกว่าเอ้ยรอด้วยดิ ฉันจะไปดูด้วยว่าเจ้าควายมันไปไหน เอาเอาเจ้าจิมมี่ ฉันอยู่นี่ เออแกอยู่ไหนนะฉันไม่เห็นอ่ะ แกอยู่ไหน จิมมี่ อู้แกอยู่ไหน เอออุ้ย อ้า เศษซากเจ้าจิมมี่กระเด็นโดนฉันด้วย โอเค ฉันจะตั้งสตินะ ว่านี่มันเครื่องเล่นอะไรกันทำไมมันถึงได้รุนแรงขนาดนี้อ้ว อ้ว เละ เละเลย ไม่เหลือซากให้จดจำ เหลือแค่อย่างเดียวคือกล่องวิทยุของพวกเราที่เราเอามาเล่น